นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minutes นาทีลงทุนนะครับ วันนี้พุธที่ 9 ธันวาคม 2563 โสพล ณวรัตนาพงศ์ครับ
และธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์ค่ะสวัสดีทาง เฟซบุ๊ก Live นะคะเพจของสำนักข่าวไทยด้วยค่ะหรือว่าของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้นะคะเข้าไปชมกันแล้วก็ทักทายกันเข้ามาเดี๋ยวนี้เหมือนเรามีแบบชุมชนเล็กๆนะของนาทีลง่ทุนที่แฟนคลับรายการก็รู้จักกันเองเป็นกันเองน่ารักมาก
ใช พูดคุยกันเอง ใช่ครับ ขอบพระคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านล่างนั้นเซ็ตโซเชียลมีเดียหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนกันได้นะครับ และถ้าอยากติดตามการวิเคราะห์แนวโน้มภาวะการลงทุนตลอดทั้งวันก็ไปได้ที่ settrade.com แล้วก็ Facebook Settrade Club ด้วยนะครับ
เมื่อวานหุ้นไทยขึ้นไปแรงมากนะคะเดี๋ยววันนี้ดูว่าจะไปต่อหรือเปล่าเพราะวันนี้เทรดอีกหนึ่งวันก่อนที่จะหยุดยาวอีกแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
บรรยากาศต่างประเทศก็ดีไปดูที่สหรัฐอเมริกาค่ะดาวโจนส์ปิดบวกได้นะคะ 104.09 จุดค่ะอยู่ที่ 31,173.88 จุดแล้วแต่ที่แรงยิ่งกว่านั้นก็คือ S&P 500 และ NASDAQ เป็นการทำ New High ครั้งใหม่ค่ะนักลงทุนเข้าซื้อหุ้นกลุ่มธุรกิจสุขภาพอย่างคึกคักเลยหุ้นไฟเซอร์ขึ้นไปอีก 3% กว่านะคะหลังจากสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐเผยว่าข้อมูลจากการทดลองวัคซีนต้านโควิด -19 ของไฟเซอร์ไม่ได้สร้างความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยและข้อมูลยังมีความสอดคล้องกับข้อเสนอของ FDA ที่จะให้มีการอนุมัติวัคซีนเป็นกรณีฉุกเฉินค่ะนักลงทุนยังจับตาความคืบหน้าในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 900,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐสภาผู้แทนราษฎรจะลงมติต่อร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวเพื่อเลี่ยงการชัตดาวน์นะคะเป็นเวลา1สัปดาห์ต่อจากนี้ค่ะ นางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐและนายมิชแมคคอนเนลผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาคาดว่าสภาคองเกรสจะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็กฎหมายงบประมาณชั่วคราวภายใน 11 ธันวาคมนี้เป็นวันสุดท้ายเลยนะคะก่อนที่หน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐจะเผชิญกับภาวะชัตดาวน์ค่ะ
ขยับไปดูหุ้นทางฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับ ขยับบวกขึ้นมาได้เพราะว่าคาดหวังเรื่องอังกฤษกับ EU ในการบรรลุข้อตกลงทางการค้าระหว่างกันนะครับ เราไปดูตัวเลขกันนะครับ ดูที่ฟุตซี่ร้อยของลอนดอนกันก่อนนะครับ ขยับบวกขึ้นมาได้ 3.43 จุด DAX ของเยอรมันบวกขึ้นไป 7.49 จุด และ CAC 40 ฝรั่งเศสลดลงมา 12.71 จุดนะครับ ตลาดหุ้นของยุโรปส่วนใหญ่จะขยับปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เป็นการขานรับกับความพยายามครั้งสุดท้ายของอังกฤษและ EU ที่จะบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างกันให้ได้ ก่อนจะถึงกำหนดเส้นตายสิ้นปีนี้ที่อังกฤษจะต้องถอนตัวออกจาก EU หรือว่า Brexit ครับ ผู้นำอังกฤษและ EU จะประชุมกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้หลังการเจรจาล้มเหลวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งที่นักลงทุนขานรับคืออังกฤษเริ่มฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนแล้วครับเป็นวัคซีนที่พัฒนาโดยไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทคตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาก็เป็นชาติแรกในยุโรปที่เริ่มฉีดวัคซีนนี้ให้กับประชาชนครับ แรงหนุนอีกด้านหนึ่งการที่ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจยุโรปออกมาบอกถึงดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีพุ่งขึ้นไปที่ระดับ 55.0 ในเดือนธันวาคมจากพฤศจิกายนอยู่ 39.0 ขึ้นไปเยอะเลยนะครับและก็ถือว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่
ค่ะ
45.5 ด้วยครับ
กลับไปที่ฝั่งสหรัฐไปดูตลาดน้ำมันกันนะคะเขาก็ยังกังวลเรื่องผู้ติดเชื้อพุ่งสูงเป็นประวัติการเรื่อยๆเลยค่ะทำให้
ครับ
WTI นะคะก็เลยยังไม่ค่อยขยับปิดลบไป 16 เซนค่ะหวั่นเรื่องมาตรการล็อกดาวน์ส่วนเบรนท์นะคะขยับขึ้นมาได้ 5 เซนนิ่งๆอยู่นะคะตลาดน้ำมันดูไบบวกได้ 7 เซนเท่านั้นค่ะ มีรายงานว่ารัฐแคลิฟอร์เนียที่ประชากรมากที่สุดในสหรัฐเนี่ยประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ไปจนถึงเทศกาลคริสต์มาสเลยแล้วก็ผู้ติดเชื้อในสหรัฐเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนักลงทุนยังจับตารายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐด้วยค่ะ EIA จะเผยประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะคะตามเวลาไทยค่ะ
ราคาทองคำขยับบวกขึ้นไปได้คาดหวังกับเรื่องเศรษฐกิจโลกปีหน้าว่าน่าจะมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาโดยภาพรวมนะครับทำให้โคเม็กซ์นะครับตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวกขึ้นไป8เหรียญ90 เซนต์ประมาณ 0.48% 1,874 เหรียญ90 เซนต์เป็นระดับปิดที่สูงสุดตั้งแต่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแรงหนุนราคาทองคำมาจากความคาดหวังว่าสหรัฐจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 แล้วก็การปรับตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ดึงดูดให้มีแรงซื้อทองคำเข้ามาครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีร่วงลงไปอยู่ 0.908% ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 30 ปีลงไปอยู่ 1.662% อันนี้คือตัวเลขเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนราคาน้ำมันในประเทศที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำเช้าวันนี้
อืม ราคาทองคำค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงครับราคาทองคำแท่งขายออกอยู่ 26,550 บาทและทองคำรูปพรรณขายออก 27,050 บาทต่อบาททองคำค่าเงินบาทเช้าวันนี้เปิดตลาดมาประมาณ30 บาท 4 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห แข็งมาก
อันแข็งมากนะครับอันนี้คือเมื่อวานนี้เงินบาทปิดตลาด30
ค่ะ
บาท 3 สตางค์เป็นระดับแข็งค่าที่สุดในรอบ 11 เดือนจุดสนใจหลักๆก็อยู่ที่การประชุม ECB หรือธนาคารกลางยุโรป 10 ธันวาคมนี้เพราะคาดการณ์กันว่าจะมีการเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือ QE 5 แสนล้านยูโรครับคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการบริหารเศรษฐกิจภายใต้สบส.บอกครับว่า สบส.เป็นห่วงเรื่องนี้แล้วก็มีการคุยกับแบงก์ชาติคาดว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมในการเข้ามาดูแลเพื่อชะลอการแข็งค่าของเงินบาทซึ่งแบงก์ชาติติดตามดูแลเงินบาทอย่างใกล้ชิดท่ามกลางการไหลเข้าของเงินทุนระยะสั้นครับ
ผู้ส่งออกปาดเหงื่อกันเลยนะคะเห็นระดับนี้บางแบงค์คาดไปว่าปีหน้าจะหลุด30ด้วยนะคะโอ้ต้องจับตาค่ะ
ครับ
มาดูปัจจัยบวกลบกันนะคะเมื่อวานหุ้นไทยขึ้นไปได้แรงวันนี้ปัจจัยบวกก็ยังมีต่อค่ะจากครม.อนุมัติคนละครึ่งเฟส2เราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ผ่อนปลนเงื่อนไขต่างๆด้วยนะคะเงินทุนไหลเข้าค่ะช่วงนี้ดาวโจนส์ปิดบวกได้โบรกเกอร์ต่างชาตินะคะเพิ่มน้ำหนักลงทุนในตลาดหุ้น Emerging Market และรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยเดี๋ยวดูผลของการประชุมธนาคารกลางยุโรปพรุ่งนี้ค่ะน่าจะมีมติผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมแล้วก็พัฒนาการของวัคซีนโควิด -19 ยังเป็นข่าวดีทั่วโลกค่ะ
ปัจจัยลบนะครับราคาน้ำมันดิบลดลงมา 16 เซนต์ความกังวลเรื่องโควิด -19 ระลอกใหม่ทั่วโลกนะครับแล้วก็ในบ้านเราที่พบบุคลากรทางการแพทย์หลายคนที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ
ค่ะ จากตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีรายงานเป็นประจำทุกเดือนนะคะดูภาพของดัชนีโดยรวมเดือนพฤศจิกายนนี่คือทำจุดสูงสุดในรอบปี
ครับ ใช่ครับ
63 ไปเลยนะคะก็เป็นช่วงที่นักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยมากขึ้นค่ะคุณสอนพลตุลยเสถียรนะคะรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้ข้อมูลว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา SET Index ลาวปิดที่ 1,408.31 จุดเพิ่มขึ้นมา 17.85% จากเดือนก่อนจึงนับเป็นการเพิ่มขึ้นสูงสุดของปี 63 แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นสูงที่สุดเมื่อเทียบกับตลาดหลักทรัพย์อื่นในเอเชียด้วยค่ะปัจจัยหนุนคือการชนะการเลือกตั้งของพรรคเดโมแครตอีกทั้งความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 แล้วก็มีกลุ่มหลักทรัพย์ที่ปรับตัวดีกว่า SET Index ด้วยก็เป็นหลักทรัพย์ขนาดใหญ่ในหมวดธุรกิจพลังงานสาธารณูปโภคปิโตรเคมีและก็ธนาคาร ส่วนเดือนพฤศจิกายนที่บอกว่าผู้ลงทุนต่างชาติเข้ามามากก็คือเป็นสถานะผู้ซื้อสุทธิเป็นเดือนแรกนะคะในรอบ 16 เดือนมูลค่ากว่า 32,000 ล้านบาทคิดเป็นมูลค่าเงินทุนไหลเข้าสูงสุดในอาเซียนด้วยทำให้ 11 เดือนแรกของปีนี้ค่ะผู้ลงทุนต่างชาติมีสถานะขายสุทธิในตลาดหลักทรัพย์ 265,000 ล้านบาทจากที่ขายสุทธิไป 290,000 กว่าล้านบาทในเดือนก่อนหน้าค่ะ
ส่วนกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในไทยนะครับตัวเลขนี้มองว่ายังไม่น่าห่วงไม่พบว่ากระทบต่อตลาดหุ้นไทยน้ำหนักที่นักลงทุนให้ความสนใจตอนนี้อยู่ที่นโยบายด้านเศรษฐกิจและก็การค้าของนายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐที่มองว่าจะส่งผลดีต่อตลาดเกิดใหม่รวมถึงตลาดหุ้นไทยครับและก็จากเม็ดเงินลงทุนต่างชาติที่ไหลเข้าในตลาดหุ้นไทยทำให้บรรยากาศการลงทุนผ่อนคลายมากขึ้นนอกจากนี้บจ.ในตลาดของไทยส่วนใหญ่ก็มีจุดเด่นเรื่อง ESG หรือว่าการเปิดเผยข้อมูลประเมินด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาลเพราะฉะนั้นจะเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนมากขึ้น เงินบาทแข็งค่ายอมรับว่าอาจจะกระทบต่องบบัญชีจากการแปลงค่าเงินของบจ.ได้เช่นเดียวกันครับและภาพที่เห็นชัดก็คือการลงทุนเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยบวกขึ้นไป
ค่ะ
29 จุดต่างชาติซื้อสุทธิ 6,600 กว่าล้านบาทฟันโฟไหลเข้าแน่นอนครับหลังจากโบรกเกอร์ต่างชาติหลายรายอัปเกรดมุมมองเศรษฐกิจไทยตลาดหุ้นไทยแนวโน้มวันนี้ถ้าดัชนียืนเหนือ 1,460 จุดขึ้นไปได้ก็จะมีโมเมนตัมเป็นบวกแต่ก็ต้องระวังความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ มาดูหุ้นรายตัวกันบ้างนะคะเผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกลงทุน ตลาดหลักทรัพย์เพิ่งแจ้งผลการคัดเลือกหุ้นเข้าคำนวณดัชนีฟุตซี่ค่ะฟุตซี่เซ็ตสำหรับรอบทบทวนเดือนธันวาคม แต่จะมีผลอีกทีนะคะคือ 21 ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นให้ดูเลยนะคะ ว่าตัวไหนถูกเอาเข้าถูกเอาออกกันบ้างนะคะ ก็มีหุ้นที่บางตัวหลุดการคำนวณด้วยดัชนีฟุตซี่ SET Large Cap Index นะคะก็มี 2 หลักทรัพย์เข้าใหม่ด้วยกันนะคะ เป็นตัว Delta และก็ตัว SCGP แต่ตัวที่ออกคือ DTAC แล้วก็ไทยออยล์ค่ะ ถัดมาเป็น FTSE SET Mid Cap Index นะคะ 5 หลักทรัพย์เข้าใหม่ ดูโฮม DTAC JMT STGT แล้วก็ไทยออยล์ก็ย้ายจากตัวใหญ่มาเป็นตัวกลางยังได้เข้าอยู่ แต่ตัวที่โดนออกเป็น Delta แล้วก็การบินไทยค่ะ อีกอันเป็น FTSE SET Shariah Index นะคะ มีถึง 14 หลักทรัพย์เข้าใหม่ด้วยกัน ข้อมูลตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถไปดูได้ที่ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งการทบทวนหลักทรัพย์ที่เอามาคำนวณจัดทำปีละ 2 ครั้งค่ะ ตามหลักเกณฑ์ที่มีการกำหนดไว้ล่วงหน้า ทบทวนครั้งต่อไปก็คือเดือนมิถุนายนปีหน้าค่ะ
เมื่อวานนี้ศักดิ์สยามลีสซิ่งเข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์นะครับไปดูบรรยากาศกันทีเดียวเห็นว่าคึกคักเลยทีเดียวนะครับราคาหุ้นของศักดิ์สยามลีสซิ่งจำกัดมหาชนหรือว่า SAK หรือว่าอ่านว่าศักดิ์นะครับเข้าจดทะเบียนแล้วก็เริ่มซื้อขายเมื่อวานนี้ในกลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจการเงินหมวดเงินทุนและหลักทรัพย์ราคา IPO คือ 3.70 บาทต่อหุ้นนะครับทันทีที่เปิดตลาดราคาก็สูงเกิน IPO ไปถึง
ค่ะ
90.54% แล้วก็ปิดตลาดวันแรก 8.20 บาทสูงกว่าราคาจองถึง 4.50 บาท สตางค์นะครับผลประกอบการ 9 เดือนแรกของปี 63 มีกำไรสุทธิ 480 ล้านบาท หรือว่าเติบโต 33.6% ลดอัตรา NPL ลงเหลือ 2.6% ทำให้ณวันที่ 30 กันยายนมีพอร์ตสินเชื่อรวม 6,247 ล้านบาท ลูกหนี้ 90% เป็นลูกหนี้ที่มีหลักประกันครับผู้บริหารมองว่าสถานการณ์เศรษฐกิจปีหน้ากลับมาเป็นบวกก็ส่งผลดีต่อความต้องการสินค้าเกษตรทำให้ความต้องการสินเชื่อเพื่อดำเนินธุรกิจขยายตัวตามและไม่กังวลกับการติดเชื้อโควิด -19 รอบใหม่ในไทยเพราะคาดว่าจะไม่รุนแรงเท่ากับรอบแรกเพราะว่าไทยมีประสบการณ์ในการรับมือครับคนไทยก็มีความตื่นตัวในการระวังตัวมากขึ้นซึ่งปัจจัยนี้ก็ทำให้ปี 64 ศักดิ์สยามมีพอร์ตสินเชื่อเพิ่มขึ้นเป็น 8,400 ล้านบาทครับ
ข่าวถัดมานะคะ ใครๆก็อยากฟังแม้จะไม่เกี่ยวกับเรานะคะก็คือเรื่องของมหาเศรษฐี
ครับ
มาดูการจัดอันดับมหาเศรษฐีไทยกัน ถือว่ารวยน้อยลงนะ เพราะว่าตลาดหุ้นช่วงที่ผ่านมาตกลงแรงนะคะ พิษโควิด -19 กระหน่ำหุ้นไทยแบบนี้ ฉุดความมั่งคั่งเศรษฐีหุ้นไทยปี 63 หดหายไปแสนกว่าล้านบาทค่ะ ข้อมูลนี้จากวารสารการเงินการธนาคารนะคะ ร่วมกับอาจารย์ของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของจุฬาจัดอันดับเศรษฐีหุ้นไทยปี 63 วัดจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่ประเภทบุคคลธรรมดาในประเทศที่ถือหุ้นสัดส่วน 0.5% ขึ้นไปค่ะ ปีนี้โควิด -19 กระทบหนักนะคะ เอาเป็นช่วงที่ดัชนีอยู่นะวันที่ 30 กันยายน ก็เลยเอามาวัดความมั่งคั่ง พบว่าเศรษฐีหุ้นไทยก็รวยลดลงแสนกว่าล้านบาทค่ะ แต่ปัจจัยต่างๆได้คลายตัวลงก็เชื่อว่าตอนนี้รวยขึ้นแล้วนะคะเอามาดูอันดับหนึ่งกันเลยค่ะเป็นของนายสารัตน์รัตนวดีกรรมการรองและขออภัยกรรมการรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Gulf Energy Development ครองแชมป์ติดต่อกันเป็นปีที่ 2 แล้วมูลค่ารวม 115,000 กว่าล้านบาทรวยลดลงมา 5,600 กว่าล้านบาทค่ะ
อันดับ 2 คุณหมอปราเสริฐปราสาททองโอสถนะครับเจ้าของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพนนทเวชและก็สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส รวยลดลงไป 16,000 กว่าล้านนะครับหรือประมาณ 24% อันดับ
ค่ะ
3 ยังเป็นของคุณนิติโอสถานุเคราะห์นักลงทุนรายใหญ่นะครับอันดับ 4 นายวรรณรัตน์ตั้งคารวคุณประธานกรรมการกลุ่มบริษัท TOA อันดับขยับขึ้นมาจากอันดับ 6 มาเป็นอันดับ 4 นะครับ
ค่ะ
อันดับ 5 เจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีอันดับ 6 อันดับ 7 นะครับก็คือ 2 เศรษฐีหุ้นเจ้าของบมจ.เมืองไทยแคปิตอลดาวนภาเพชรอำเพ็ญกับชูชาติเพชรอำเพ็ญอันดับ 8 สมโพธอาหุนายเจ้าของ EA หล่นมาจากอันดับ 5 อันดับ 9 คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีอันดับ 10 คือนายฮาลาลิงประธานกลุ่มบีกริมนะครับขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 11 ครับ
ใน 10 คนนี้คนที่รวยเพิ่มขึ้นมีเพียง 3 ท่านนะคะก็คือคุณวรรณรัตน์ตั้งคารวกุลอีก 2 ท่านคือเจ้าสัวเจริญคุณหญิงวรรณานะคะในเครือไทยเบฟค่ะก็คือจากการนำ Asset World AWC เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะก็เลยทำให้มูลค่าความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นค่ะ
ส่วนใครที่สนใจเรื่องทุนวิจัยนะครับกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนหรือว่า CMDF Capital Market Development Fund เปิดรับสมัครขอทุนโครงการงานศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาตลาดทุนครั้งที่ 3 ปี 2563 ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตลาดทุนนะครับที่จะมีส่วนช่วยเสริมสร้างแล้วก็สนับสนุนการเติบโตของภาคส่วนต่างๆภายใต้ Capital Market Ecosystem ให้เป็นไปอย่างสอดคล้องแล้วก็สามารถแข่งขันกับการดำเนินธุรกิจของตลาดทุนในอนาคตได้อย่างยั่งยืนครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคมนี้นะครับดูรายละเอียดได้ดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ www.cmdf.or.th/grants/grants-announcement หรือว่าสอบถามได้ที่ 020099999 นะครับ
อย่างที่บอกว่าตลาดหุ้นบ้านเรานะคะรวมถึงบจ.ใส่ใจเรื่องความยั่งยืนจริงๆนะคะก็มีรางวัลจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวมถึงวารสารการเงินธนาคารค่ะขอเชิญผู้ลงทุนและผู้สนใจรับชมพิธีประกาศผลรางวัล
ครับ
SET Award 2020 ในรูปแบบ Virtual Ceremony นะคะวันที่ 14 ธันวาคมนี้เพื่อประกาศเกียรติคุณและเชิดชูบริษัทจดทะเบียนบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบริษัทที่ปรึกษาทางการเงินรวมถึงผู้บริหารสูงสุดของบจ.ที่มีความโดดเด่นในด้านต่างๆมี 77 บริษัทและก็ผู้บริหารสูงสุด 10 ท่านที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบสุดท้ายเข้าชิง SET Awards นะคะในกลุ่มรางวัล Business Excellence ที่สามารถขับเคลื่อนองค์กรได้อย่างแข็งแกร่งภายใต้สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันค่ะพร้อมมาแสดงความยินดีกับ 124 บริษัทจดทะเบียนในรายชื่อหุ้นยั่งยืนที่จะประกาศในวันเดียวกันไปลุ้นกันนะคะเข้าไปชมสดได้ที่ set.or.th นะคะตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปของวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมหรือว่าทาง เฟซบุ๊ก ของตลาดหลักทรัพย์ก็มีไลฟ์ไปพร้อมกันค่ะ
ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยศัพท์ลงทุนนะครับวันนี้ Dividend Yield นะครับหรือว่าอัตราปันผลตอบแทนเป็นอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับเปรียบเทียบระหว่างเงินปันผลต่อหุ้นกับราคาหุ้นค่าที่ปรากฏหน่วยจะเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อหาความคุ้มค่าก่อนจะลงทุนนะครับโดยพิจารณาความต่อเนื่องและการเติบโตของเงินปันผลด้วยนะครับ
ส่วนช่วงหน้าทางตลาดหลักทรัพย์มีโครงการลดขยะให้เป็นศูนย์เลยนะคะภายในประมาณอีก10
ครับ
ปีข้างหน้าทำยังไงกันดีเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันค่ะ
กลับมาคุยกันต่อนะครับขยะถือว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อทั้งสุขอนามัยและก็สิ่งแวดล้อมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะถ้าเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมีชุมชนอยู่เยอะๆ
ค่ะ
อย่างเช่นที่ตำบลนาดีสมุทรสาครนะครับล่าสุดเขามีการประกาศเจตนารมณ์ทำให้ขยะเป็นศูนย์ภายในปี 2573 ซึ่งในโอกาสนี้ทางตลาดหลักทรัพย์เองก็ได้ขยายต่อยอดโครงการ Care the Well สู่พื้นที่ตำบลนาดีด้วยนะครับเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานชิ้นนี้กันครับ
จึงมีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้เมืองนาดีให้เป็นเมืองสุขภาพที่ดีและขยะเป็นศูนย์ ภายในปี 2573 ในปีที่ผ่านมาเทศบาลตำบลนาดีมีปริมาณขยะเฉลี่ยจำนวน 32,850 ตันต่อปี ในปีพ.ศ. 2564 เทศบาลตำบลนาดีและคณะทำงานพัฒนาอย่างเมืองอย่างยั่งยืนตำบลนาดีและภาคีเครือข่ายจัดการขยะเพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียนจึงมีเป้าหมายร่วมกันลดปริมาณขยะลง 10% กล่าวคือลดปริมาณขยะที่เทศบาลจัดเก็บให้เหลือ 29,565 ตัน โดยนำแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียนมาประยุกต์ใช้เพื่อให้ขยะเป็นศูนย์และสามารถหมุนเวียนมาเป็นประโยชน์ให้กับภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรและภาคชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เจตนารมณ์ที่มุ่งมั่นจากภาคีเครือข่ายทางภาครัฐเอกชนและชุมชน ในพื้นที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ที่ตั้งเป้าลดปริมาณขยะลง 10% ให้เหลือไม่ถึง 30,000 ตันในปี 2564 เพื่อนำไปสู่เป้าหมายตำบลนาดีเมืองสุขภาพดีและขยะเป็นศูนย์ในปี 2573 เทศบาลตำบลนาดีเป็นหนึ่งใน 5 เมืองนำร่องจากประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในโครงการบูรณาการเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สู่การปฏิบัติระดับท้องถิ่น เพื่อการสนับสนุนการดำเนินการของวาระ 2030 ในเอเชียและแปซิฟิก ภายใต้ความร่วมมือของ UNESCAP ด้วยพื้นที่ตำบลนาดีเป็นที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมกว่า 600 โรงงาน และการขยายตัวของชุมชนทำให้แต่ละปีพื้นที่แห่งนี้สร้างขยะมากกว่า 32,850 ตันต่อปี ขณะที่การกำจัดขยะยังขาดประสิทธิภาพ จึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย และสิ่งแวดล้อมของคนในพื้นที่มายาวนาน
ระบบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันยังไม่ได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องของการที่ อย่างที่ทุกคนได้เคยได้ยินมาเราคัดจากที่บ้านพอรถขยะมาเอาก็มารวมกันอีกอย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องเชิงนโยบายซึ่งขณะนี้เทศบาลตำบลนาดีก็มีแนวคิดว่าถ้าแต่ละบ้านคัดแยกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทางเทศบาลตำบลนาดีเนี่ยก็จะจดเอาไว้เหมือนธนาคารขยะแล้วก็คือสิ้นเดือนก็คือลดไม่เก็บ40 บาทเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะหนึ่งยืนยันนะคะว่าการคัดแยกอันนี้มีประโยชน์แน่นอนใช่ไหมคะกับ2ก็คือว่าให้ประชาชนเนี่ยนะคะ ได้มีทุนนะคะเอา40 บาทนี่แหละจะไปซื้อกับข้าวหรือจะไป ซื้อยาหรืออะไรก็ได้ใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะเป็นทั้งทุนทางด้านเศรษฐกิจเองแล้วก็ทุนทางด้านสังคมด้วย
ด้วยความมุ่งมั่นของคนในพื้นที่ที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้น ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจึงได้เข้าไปมีส่วนร่วม ที่มีเป้าหมายผลักดันให้เกิดภาวะสมดุลของโลก ตามกรอบเป้าหมาย UNSDG Goal ในข้อ 13
ตลาดหลักทรัพย์โดยโครงการ Care the Well เราก็ได้มีส่วนร่วมนะคะแต่โดยส่วนร่วมเนี่ยเรามาในมุมของการที่เรามีเครื่องมือตัว Care the Well ในเชิงของการคำนวณการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากขยะที่เราลดได้นะคะนั่นส่วนหนึ่ง ส่วนที่2ก็คือเรื่องขององค์ความรู้นะคะเนื่องจากพื้นที่ของรัชดาเองนะคะ เรามีส่วนที่ มีรูปแบบหลากหลายมากในการที่จะบริหารจัดการชุมชนนะคะชุมชนของแต่ละตึกหรืออาคารก็คือชุมชนเหมือนกันนะคะแล้วก็จะดึงคนในชุมชนหรือคนที่เป็นผู้ที่อยู่ในลูกบ้านในสมาชิกเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนพฤติกรรมในการลดขยะ ในการแยกขยะในการบริหารจัดการส่งต่อขยะอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่รัชดาก็จะเป็นพื้นที่ต้นแบบอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่ทางตำบลนาดีเนี่ยสามารถจะเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะหรือแม้กระทั่ง โหนดของความรู้ในเรื่องของตัวขยะ หรือว่าเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม ซึ่งตรงนี้ทางโครงการ Care the Well ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะคะแล้วก็ ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมความรู้ในเรื่องนี้นะคะอย่างลึกซึ้ง
สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลนาดีขณะนี้คือความตระหนักและความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ช่วยกันลดช่วยกันแยก เพื่อนำขยะและของเสียหมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน คือการทำให้ตำบลนาดีเป็นเมืองสุขภาพดี และขยะเป็นศูนย์ภายในปี 2573 สิริพรทองราย สำนักข่าวไทยอสมท รายงานค่ะ
และหุ้นเอเชียวันนี้นะคะ ปิดท้ายกันหน่อยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บวกได้เพราะว่าอังกฤษเริ่มฉีดวัคซีนแล้วก็เป็นข่าวดีมาถึงฝั่งเอเชียด้วยนิกเคอีบวก
ครับ
276.44 จุดเลยค่ะ 1% นะคะฮั่งเซ็งอีกหนึ่งตลาดใหญ่ของฮ่องกงก็บวกไป 1% กว่าเช่นเดียวกันค่ะ หวังว่าวันนี้บ้านเราจะมีแรงไปต่อนะคะ
หมดเวลาของรายการแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสกับวันศุกร์รายการงดนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้ง
โอ้จันหน้า
วันจันทร์หน้าเลยนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ